นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จตุคาม รามเทวัง โพธิสัตตัง มหาคุณัง มหิทธิกัง อหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรัง จตุคาม รามเทวัง โพธิสัตตัง มหาคุณัง มหิทธิกัง อหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรัง จตุคาม รามเทวัง โพธิสัตตัง มหาคุณัง มหิทธิกัง อหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรัง สาธุ สิริโภคา นะมาสโย นะโมพุทธายะ